เอาเรามาดูตอนที่4กันวันนี้เลยจ้า โอ้จะดึกอีกแล้วเนี่ย พระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ายังแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ อนิยตโพธิสัตว์ และ นิยตโพธิสัตว์นี่เราได้ยินบ่อยๆนะจ๊ะ หนึ่งอนิยตโพธิสัตว์ ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวจะให้หนูแป้ง มาพูด อนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เคยได้รับพยากรณ์ จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเลย เพียงแต่มีความตั้งใจที่จะสร้างบารมี ด้วยการคิดในใจและการเปล่งวาจา คือตั้งแต่ระดับความคิดกระทั่งระดับคำพูด ซึ่งใช้เวลาหลายอสงไขยยาวนานมาก แต่ก็ยังไม่ได้แน่ใจว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตหรือเปล่า เพราะยังอยู่ในระดับความคิด เช่น สาธุด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้สร้าง หล่อองค์พระ300,000 องค์ 300,000 ปลื้ม ด้วยบุญนี้ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใดเลยนอกจากสัมมาสัมโพธิญาณจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต และไม่กล้าบอกใครๆ เดี๋ยวก็หาเวอร์ แปลกประหลาดอะไรต่างๆ อย่างนี้เรียกว่า อยู่ในระดับความคิดนะจ๊ะ แต่ถ้าบอกถ้าพูดดังๆให้คนข้างๆก็ได้ยิน สาธุได้อานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ หล่อพระธรรมกาย 300,000 องค์ ข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างเดียวคือมุ่งพระโพธิญาณจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ให้ตัวเองได้ยินเสียงข้างๆก็ได้ยินแต่ไม่ถึงกับตะโกนนะ อย่างนี้เรียกว่าอยู่ในระดับเปล่งวาจา ซึ่งจะใช้เวลาหลายอสงไขยถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะยังไม่แน่ ไอ้ที่ไม่แน่นั่นอาจจะไปเป็นพระอรหันต์ก่อน คือเปลี่ยนใจในภายหลัง หรือ มุ่งจริงๆเลย สองนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์กร ย่อมเที่ยงแท้ว่าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับพยากรณ์ ว่า พอปรารถนาพอสั่งสมบุญก็ปรารถนาต่อหน้า ต่อพระพักตร์ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ว่าข้าพระองค์ไม่ปรารถนาอย่างอื่นเลยน่าอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต พอกล่าวคำนี้เสร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ท่านก็จะ ตรวจดูเลย สอดข่ายพยานไปเลยสัพพัญญุตญาณ มองไปในอนาคต ถ้าความปรารถนานี้สำเร็จได้ท่านก็ทรงพยากรณ์ ถ้าไม่สำเร็จท่านก็นิ่งๆเฉยๆ หรือชื่นชม พูดให้อาถรรพ์ล่าเริงให้สร้างบารมีต่อไป ให้สร้างบารมีไป แต่ถ้าเห็นและเป็นเนี่ยไอ้ตรงนี้คือความอัศจรรย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เห็นได้อย่างไรเนี่ยไกลไป เป็นแสนกัปหรือหลายแสนกัปหรืออสงไขยกัป ไปไกลขนาดนั้นเนี่ย นี่คือการบ่มบารมีของพระองค์ท่าน จนแก่รอบทีเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสัพพยุตยานจึงครอบคลุม หมดเลย เห็นชัด แล้วก็พยากรณ์ ว่า ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นชื่อทรงพระนามว่าอย่างนั้นอย่างนั้น มีพระวรกายเท่านั้นที่พูดละเอียดเลย มีพระอัครสาวกอย่างนั้น เธอ จะเกิด ใน ยุคนั้นชื่อนามสกุลโคตรกูล และก็ อะไรต่างๆเหล่านั้น หรือ ไม่ใช่ถ้าเป็นนิยตาบริษัทก็จะพูดตรงๆเลยว่าอีกเท่านั้นกับ จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพระนามว่า รู้ด้วยว่าชื่ออะไร รู้ว่าชื่ออะไรแต่ถ้าภูมิของสาวกก็จะเป็นอย่างที่พูดตอนแรกแต่ท่านนิยตาบริษัทหมายความพยากรณ์เลย ว่าจะได้เป็นอย่างแน่นอน และบอกด้วยเด้อทรงพระนามว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ในยุคมนุษย์ อายุเท่าไหร่ต่างๆก็ว่ากันไป จะมีพระอัครสาวกชื่อนั้นชื่อนี้ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมา อะไรล่ะ แสดงหนังแสดงอะไรเกี่ยวพุทธวัตรนี่ ไปเอาอีกอะไรก็มาก็ไม่รู้ ขายถั่ว มาแสดงเป็นพระเอกงี้ ไม่ได้ จะขายเต้าหวยเจ้ากล้วยแล้วไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้เอามาดูสิ นะจ๊ะ ถ้าจะแสดงตั้งอย่างน้อยลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างน้อยนะ อย่างนี้ ถ้าเจอแล้วก็ไป อัญเชิญมาเลย ว่าอย่างนี้ เอามาแสดงถ้ายังไม่เจออย่างนี้อย่า บาปนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว พระเจ้า นิยตาโพธิสัตว์นี้ จะต้องประกอบธรรมสโมทาน8ประการ ธรรมสโมทาน เอาว่าพร้อมกันธรรมสโมทาน ธรรมสโมทาน
โมทาน ธรรม
ธรรมสโมทาน
สโมทาน
8ประการคือ ธรรมสโมทานแปลว่าอะไรจ๊ะ
ธรรมที่ประชุมรวมกันทั้ง8ประการครับ
คือคุณสมบัติ8ประการที่มาประชุมรวมกัน หนึ่ง ได้เกิดเป็นมนุษย์ ต้องเกิดเป็นมนุษย์นะ เป็นแมวยังไม่ได้ เทวดาก็ไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าจักทรงพยากรณ์แต่เฉพาะมนุษย์เท่านั้น เป็นเทวดาได้ตั้งความปรารถนาในการก่อนมาเนี่ยไม่ หรือนกแก้วอย่างเงี้ย เกิดพูดภาษามนุษย์ได้ พ่อขาไม่ขาอะไรเนี่ย ไม่ได้ แม้จะเป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่แค่ไหนก็ตาม พระองค์ก็จะไม่พระพุทธองค์ก็จะไม่ทรงพยากรณ์อย่างเด็ดขาด สอง เกิดเป็นเพศชายเอาละท่องนี้แหละ หมดสิทธิ์ เพศหญิงหมดสิทธิ์แล้ว หนึ่งเป็นมนุษย์สอง เป็นเพศชายเห็นไหมเป็นเพศชาย แล้วก็ต้องเป็นเพศชายที่แท้จริง ไม่เป็นเพศวิบัติ ใช้คำว่าเพศวิบัติ อยู่ในระดับว่าเอ๊ะ จะเป็นผู้หญิงดีผู้ชายดี อยู่ระหว่าง ไม่มั่นใจในตัว สูญเสียความมั่นใจในตัวเองเอ๊ะเราจะเป็นผู้หญิงดีหรือเป็นผู้ชายดี กลับไปกลับมาเดี๋ยวเป็นนักมวยเดี๋ยวก็เป็นเลิกเป็นนักมวย เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวพอหมดอารมณ์เป็นอย่างนั้นก็มาเป็นนักมวยใหม่ ไม่ใช่นะ ถ้าเป็นเพศหญิงหรือเป็นบันดา บันดาก็ประเภทอย่างนั้นแหละ หรือเป็นกระเทยบันดาคือ
กระเทยครับ
หรือเป็น บุคคลมีสองเพศ เขาเรียกอุปโตพยัญชนก มีเครื่องหมายทั้งเพศหญิงเพศชายอยู่ในตัวคนเดียว อย่างนี้ ไม่ทรงพยากรณ์จะทำบุญแล้วมาตั้งปฏิฐาน <laughs> ไม่ได้ คืองี้นะฮะคือฮะปรารถนานะฮะบุญนี้ขอเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตนะฮะ ไม่ได้นะ ไอ้จำเป็นจะต้องพูดอะไรละเอียดไม่ใช่ไปล้อเลียนเขา ไม่งั้นบางคนไม่เข้าใจบันดาหรืออะไรอย่างนี้ ต้องพูด ไม่ได้หรอก นักเรียนมีหลายระดับ อย่างนี้เข้าใจไม่มีปัญหา ถ้าเล็กๆลงไป แม่แม่อะไรเหรอบันดา ไม่ได้ต้องพูด เพราะฉะนั้นจะมาว่าครูไม่ใหญ่ไม่ได้นะ สาม มีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ในขันธสันดานอย่างแรงกล้า คือมีบารมีพร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์ได้แล้วแต่ไม่เป็น เพราะหากว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่สมบูรณ์ด้วยเหตุคือความเป็นพระอรหันต์ยังไม่เกิดขึ้น ไม่มีความแก่กล้าในขันธสันดาน คือกำลังบุญต้องถึงพระอรหันต์แล้ว ถ้าปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็นตอนนั้น แต่ว่า ไม่ปรารถนาภูมินี้ แสดงบารมีเต็มที่แล้วเนี่ย ปรารถนาพุทธภูมิ จึงจะได้รับพยากรณ์ เห็นไหม หนึ่งคือ
เกิดเป็นมนุษย์
สอง
เกิดเป็นเพศชาย
สาม
มีอุปนิสัยในการประหารอย่างแรงกล้า
สี่ได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้บำเพ็ญกุศลใหญ่และได้ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ เพราะว่าการได้รับพยากรณ์จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยพุทธฎีกา อันหลั่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ตอนช่วงที่ยังไม่เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราจะคิดในใจจะเปล่งวาจาอะไรก็ว่าไปเถอะ แต่ว่าจะพูดใครเขาไม่มีใครสามารถพยากรณ์ได้ เพราะว่าไม่มีสัพพัญญุตญาณ ต้องได้พบพระพุทธเจ้าด้วย ทำบุญตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระองค์ท่าน ห้าเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา หรือนอกพุทธศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่งพูดง่ายๆคือต้องเป็นนักบวช แต่เป็นนักบวชที่เป็นประเภทที่มีความเชื่อเป็นสัมมาทิฏฐิ คือแก่นพระศาสนาไม่รู้แต่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ จะเป็นฤาษีชีไพรนักบวชอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีความเห็นอย่างนี้แล้วก็มีความมั่นคงในเพศบรรพชิต ไม่ใช่จะสึกดีหรือจะบวชดีอะไรอย่างนี้ไม่มี จะสึกดีหรือจะบวชดีหรือจะอยู่ดี สึกดีหรือบวชดี
บวชดีครับ
สึก
ไม่ดี
ใช่ ต้องมีความมั่นคงในบรรพชิต 6ต้องมีคุณวิเศษคือทรงอภิญญา สมาบัติอันเชี่ยวชาญ เพราะเป็นคุณสมบัติพิเศษเกินคนธรรมดาสามัญจักมีได้ โอ้โหไอ้ตรงนี้สิ ทรงอภิญญาในที่นี้ไม่ได้ใช้ไสยเวทนะ เก็บมูลควายขึ้นมาแล้ว พ่วง เป็นขี้ผึ้งสีปากอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ อย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่มีไสยเวทมาเกี่ยวข้อง แต่ต้องได้จากสมาบัติที่ตัวได้สมาบัติ8รูปฌาน4รูปฌาน4 7ได้เคยบำเพ็ญมหาทานบารมี โดยการสละชีวิต เพื่อแลกกับพระโพธิญาณมาก่อน อยู่ในระดับของการสละชีวิต ในการสร้างมหาทานบารมี เพราะเป็นปรมัตถมหาทานบารมี ที่ได้กระทำอย่างยิ่ง โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเอาชีวิตเข้าแลกทีเดียว8ข้อสุดท้าย มีความรักพอใจในพุทธภูมิเป็นกำลัง อย่างมาก ไม่ได้ท้อแท้ต่ออุปสรรค เพราะต้องมีฉันทะปรารถนาพระโพธิญาณ เกินคนธรรมดา นี่ต้องมีตรงนี้ เกินคนธรรมดาเลย พระโพธิสัตว์นั้นตั้งแต่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วเป็นนิยตโพธิสัตว์ คือเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ท่านก็จะยิ่งเพิ่มพูนบุญบารมีให้มากขึ้น โดยเป็นน้ำใจอันประกอบไปด้วยพระพุทธภูมิธรรมอันยิ่งใหญ่อีก4ประการ หลายซับหลายซ้อนเลยเห็นไหม โอ้มึนไหมเนี่ย
ไม่หมื่น มัน
<laughs> มันควรจะเป็นอย่างนั้น ฟังเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นสอนกันตามโรงเรียนต่างๆเนี่ย เวลาไม่ควรง่วงกับง่วง จริงๆแล้วเนี่ยฟังเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เวลาควรง่วงกลับต้อง ไม่ง่วง เหมือนอย่างนี้เห็นไหม alert นักเรียนต่างประเทศเนี่ยตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วตื่นมาในตอนนี้ อย่างนี้จึงจะเรียกว่าถูกหลักวิชา นี่อย่างนี้ ไม่งั้นพอฟังพอขึ้นต่อจากนี้ไปครูจะเล่าเรื่องพุทธประวัติ ขึ้นมาทันทีเลย ทั้งๆไม่ใช่เวลาควรง่วงง่วงได้ แต่นี่เห็นไหม ไม่มีง่วงเหงาหอนอนเลย อาจหาญล่าเริงเบิกบานในธรรม นี่ สามารถฟังได้ถึงสว่างทีเดียว แต่ครูไม่อยากขอไปนอนก่อน <laughs> ไปฟังทบทวนเอาเอง หนึ่ง อะไรเมื่อกี้ค้างไว้เมื่อกี้เนี่ยอะไรสี่อย่างนะ
อีก4ประการ
อะไรสี่ประการ พุทธภูมิธรรมอันยิ่งใหญ่สี่ประการหนึ่ง อุตสาหะ คือทรงประกอบไปด้วยความเพียรที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง คือเพียรที่จะยังจิตของตนให้กระทำแต่กุศลกรรมเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่บุญมั่งบาปมั่งอะไรต่างๆไม่มี กุศลกรรมล้วนๆมีความมานะภาคเพียรในการสร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งไป ทุกภพทุกชาติที่เกิด คือเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้มาแสวงบุญเลยไม่ได้มาไม่ใช่มาเสวยบุญเลย แต่มาแสวงบุญ ในทุกๆชาติ 2อุมัตตะ นี่ภาษาบาลีนะไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะ อุมัตตะ ออ่างสระอุมอม้าแมงกาตอเต่าสองตัวสระอะ อุมัตตะ นี่ก็ครูวิทยาพูดภาษาญี่ปุ่น คือทรงประกอบไปด้วยปัญญาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง ยังจิตของตนให้เชี่ยวชาญเฉียบแหลม ในการสร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดทุกภพทุกชาติ คือสั่งสมปัญญาบารมีไปเรื่อยๆเลยเนี่ย จะสร้างอะไรก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา 3อวัฏฐานะออ่างวแหวนไม่ให้อหังกาตอเต่าถอถุงสระอานอนหนูสระอะอวัฏฐานะ คือทรงประกอบไปด้วยการอธิษฐานที่ติดแน่นอยู่ในใจ อย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวคลอนแคลน ในการสร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทุกภพทุกชาติที่เกิด เห็นไหมทำบุญและอธิษฐาน แต่อธิษฐานท่านมุ่งพระโพธิญาณ นี่เป็นหลักเลยนั่นก็มีอธิษฐานเสริม สี่ หิตะจริยาหอหีบสระอิตอเต่า จอจานรอเรือสระอิยอยักษ์สระอา หิตะ จริยาคือ ทรงประกอบด้วยเมตตาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง มีความสงสารใคร่จากบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลกับหมู่สัตว์อยู่ตลอดเวลาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดทุกภพทุกชาติที่เกิด เมื่อนิยตาโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญเพียรบารมีอย่างเต็มที่ เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ท่านจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกโอ้ย นับชาติกันไม่ถ้วนเลย ดังนั้น บุญบารมีที่ได้สั่งสมมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ย่อมทำให้ได้รับอานิสงส์ในการบ่มบารมีญาณ ตามทันไหม บุญบารมีที่สั่งสมมาตลอดต่อเนื่อง ย่อมทำให้ได้รับอานิสงส์ในการบ่มบารมีญาณ โดย จะไม่บังเกิดในภพภูมิที่อาภัพ18ประการ คือจะไม่มีความอาภัพ18ประการ โดยบุญบารมี ไม่สร้างบารมีด้วยความอาภัพ18ประการ หนึ่ง โอ้โหเห็นไหม ซ้อนกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนตาบอดแต่กำเนิด แต่มาบอดภายหลังไม่เป็นไร แต่เกิดมา มองไม่เห็นเลยก็ไม่ได้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนตาบอดโดยกำเนิด สอง เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนหนวกแต่กำเนิด แต่มาตึงภายหลังไม่เป็นไร มีตามีหู สามเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนบ้า มีใครบ้าบ้าง
ไม่มี
มีสิทธิ์อย่างนี้ สี่ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนใบ้ ใบ้ก็ไม่เป็นบ้าก็ไม่เป็น ห้า เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนแคระง่อยเปรี้ย แบบปิกมี่อะไรพวกนั้นไม่เป็น หกเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ย่อมไม่เกิดในชนชาติมิลักขะประเทศ คือประเทศป่าเถื่อนไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ไม่ได้พบกัลยาณมิตรที่คอยให้คำแนะนำตักเตือน เกิดอยู่ในหมู่ที่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนี่ย กินคนกินเนื้อคนอะไรพวกนี้ น้ำท่าไม่อาบ เพื่อจะได้มีกลิ่นอาย คล้ายๆสัตว์ป่า จะได้ล่าสัตว์ได้ง่าย ไปอาบน้ำมากเดี๋ยว กลิ่นอายมันหายไป เจ็ด เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เกิดในท้องของนางทาสี พวกทาสไม่เกิดเพราะไม่มีอิสระแก่ชีวิต ไม่เป็นไทยแก่ตนต้องอยู่ในความควบคุมของผู้อื่น นี่คือข้อที่7สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ข้ออื่นเราไปฟังกันวันพรุ่งนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไม่ใช่ง่าย เราจะมาทำอะไรเล่นๆหัวๆออกทางทีวีไม่ถูก ไม่ได้หรือจะไปออกทางไหนก็ไม่ถูก ต้องพูดด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริงอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นชาวพุทธก็ให้ควรจะมีความ ปลื้มปิติและภาคภูมิใจให้ดีใจไว้เถิด ว่าเราเป็นผู้ที่สั่งสมบุญกันมาอย่างดีแล้ว จึงได้มาเจอพระบรมศาสดาผู้รู้แจ้งเห็นจริง ผู้ควรในการเคารพกราบไหว้สักการะบูชานะจ๊ะ